สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jub Studio ผมครูจุ๊บสอนตัดต่อวิดีโอครับ วันนี้เราจะมาสอนทำเทคนิคในการทำช่อง YouTube ครับของยูทูบเบอร์ที่โด่งดังครับ วันนี้เราจะมาดูครับวิธีการทำแสงกระพริบนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูครับ อันนี้เป็นช่องของ คิวเทโอปป้าครับ
เพราะว่าอะไรครับ ประเทศเราต้องสุจริตครับผมถ้านักศึกษาไม่สุจริต
เรามาดูนะครับ
จะเหลือใครให้สุจริตครับประเทศนี้
นี่ครับอย่างตัวอย่างนะครับก็ที่เห็นนะครับสีภาพครับก็จะกระพริบเปลี่ยนไปแปลกๆอย่างนี้นะครับเรามาดูวิธีการทำครับ
ระวังรถมาเก็บพวกเรานะ
เดี๋ยวผมจะลองลาก ไฟล์ตัวอย่างมาครับ เมื่อเราลากไฟล์ตัวอย่างมานะครับ ตอนนี้ครับจะเห็นได้ภาพว่าตอนนี้เป็นภาพปกตินะครับ วิธีการเปลี่ยนสีนะครับ ก็จะใช้เอฟเฟกนี้นะครับใน Vegas Pro ครับ เรามาที่ Video Effect ครับ ให้เราไปเลือกนะครับเอฟเฟกที่ชื่อว่า HSL Adjust ครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นครับเราลากตัวเอฟเฟกลงมาแล้วนะครับ เมื่อเราเข้าไปดูนะครับ จะเห็นมีแถบเลื่อนครับทั้งหมด 3 แถบครับ เรามาสนใจตัวเลือกที่ชื่อว่า Add to Hue ครับ ตัวนี้ครับด้านบนนะครับ แล้วเมื่อเราลองใส่ไปครับ เดี๋ยวเราลองจะเลื่อนดูนะครับ เมื่อเลื่อนดูนะครับ สีนะครับ จะเปลี่ยนไปนะครับตัวนี้ครับ ค่าต่ำสุดเป็น0ครับ เป็นสีปกติครับ แล้วหลังจากนั้นครับก็คือสีมันจะหมุนเปลี่ยนไปนะครับ ลักษณะสีอย่างนี้นะครับก็คือมันจะหมุนไปตามวงล้อสีนะครับ ที่เคยสอนมานะครับ ถ้ากลับไปดูในเรื่อง color grading ครับ กดตรงนี้นะครับ ตอน color grading นะครับ ถ้าเกิดเราเซตตัวฟังก์ชันที่ชื่อ SLS นะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเลื่อนตรง hues นะครับ จะเห็นได้ว่าสีจะเปลี่ยนนะครับ วงล้อสีจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือสีนะครับก็จะเปลี่ยนไปตามวงล้อสีอย่างที่เห็นนะครับ สมมติว่าถ้าเกิดเห็นตรงด้านนี้ครับเป็นสีเขียวๆนะครับ ดูตรงหญ้านะครับ สีเขียวนะครับ ถ้าเกิดเราเลื่อนขึ้นครับ สีมันก็จะหมุนเวียนไป เป็นวงกลมนะครับ อย่างถ้าสีเขียวอย่างเงี้ยครับ ถ้าเลื่อนไปอีกหน่อยครับ มันก็จะเป็นออกสีฟ้า เป็นสีน้ำเงินชมพูแล้วก็แดงนะครับนี่ครับ แล้วก็เวียนครบรอบมาก็จะกลายเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ครับ อันนี้ก็เป็นหลักการของการใช้ Hues ครับ เราลองมาดูนะครับ แต่ในยูทูบเบอร์ที่เขาทำนะครับ ก็เป็นการหมุนวงล้อสีครับไปเลยนะครับงั้นเราก็เข้ามาที่เอฟเฟกต์ใหม่หลังจากนั้นครับ จุดเริ่มครับเป็นที่0ครับ ให้เรามากดตรงนี้ครับ Animate ครับ ที่เป็นรูปนาฬิกาตรงนี้ครับ หลังจากนั้นครับเราลองปรับนะครับ ลองเลื่อน เข้าไปครับ ให้เลื่อนไปสัก ประมาณ 5 เฟรมครับ นี่ครับ หลังจากนั้นครับเราปรับจาก0ครับให้เป็น1ครับ วงล้อสีครับมันก็จะหมุนไป1รอบครับอย่างนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นครับปรับมาอีกประมาณ 5 เฟรมครับ ให้เราปรับนะครับ ไปเป็น0เหมือนเดิม หลังจากนั้นครับก็เลื่อนมาครับตรงที่ประมาณ 5 เฟรมครับ แล้วก็ปรับเป็น1ครับอย่างนี้ครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้มีขึ้นมีลงนะครับเดี๋ยวเราลอง play นะครับว่าความเร็วมันได้ที่ตามที่เราต้องการไหมครับลอง play ดูนะครับ นี่ครับจะเห็นได้ว่า ภาพจะมีการวืบๆนะครับหลังจากนั้นครับถ้าเกิดเราคิดว่าเป็นที่พอใจนะครับเราก็คลิกสี่เหลี่ยมจุดแรกนะครับแล้วก็กด Shift ค้างนะครับแล้วก็กดสี่เหลี่ยมจุดสุดท้ายนะครับมันจะเลือกรวมทั้งหมดครับตรงนั้นเรากด Ctrl ครับกด Ctrl ค้างครับแล้วก็ลากครับ ลากมาเลยนะครับก็จะได้ตัวจุดนะครับ เอฟเฟกขึ้นมาอีกนะครับ จากนั้นเราทำใหม่ครับถ้าเกิดเราจะทำยาวสุดคลิปเราก็กด ที่จุดแรกก่อนนะครับแล้วก็มาคลิกจุดสุดท้ายครับจากนั้นกด Ctrl ครับลากมาอีกครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ เรามีเยอะนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเราคลิปความยาวเท่าไหร่แล้วก็ลากมาเรื่อยๆครับอย่างนี้ครับ แต่ถ้าเราลากผิดอย่างนี้ครับมีนะครับกด Ctrl Z ครับ undo ไปนะครับ เอาใหม่ครับเลือกให้ครบทุกจุดนะครับถ้าไม่ครบทุกจุดเดี๋ยวมันจะไม่มานะครับเอาใหม่นะครับกด Ctrl ลากมาเลยครับนี่ครับเรียงดูให้มันเสมอกันครับ อย่างนี้ครับ ลองเล่นดูนะครับ นี่ครับก็จะได้เป็นวิดีโอเอฟเฟกตามที่เราต้องการนะครับจะกระพริบกระพริบเหมือนไฟดิสโก้เทคอย่างนี้หน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการให้สุดคลิปเราก็ทำอย่างนี้ครับลากไปเรื่อยๆจนหมดนะครับแล้วก็มี trick อีกอย่างหนึ่งครับถ้าสมมุติว่าถ้าเราเกิด เห็นว่าความเร็วเนี่ยมันเร็วไปหรือช้าไปนะครับ ต้องการจะปรับระยะอย่างนี้ครับเราไม่ต้องมาปรับเลื่อนทีละจุดอย่างนี้นะครับ มันจะเสียเวลานะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการจะให้ทั้งหมดนะครับขยายหรือว่าหดไปตามที่เราต้องการโดยที่ไม่ต้องมาเลื่อนทีจุดนะครับก็ใช้วิธีการนี้ครับ กดคลิกที่ตัวแรกนะครับแล้วก็กดชิปคลิกตัวสุดท้ายครับพอเลือกทั้งหมดแล้วนะครับหลังจากนั้นครับเรากด alternate ครับ ที่จุดสุดท้ายอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลื่อนนะครับ มันจะทำการกางออกนะครับโดยที่เท่ากันเสมอกันนะครับอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเราจะต้องการให้ช้าก็ยืดมันออกนะครับแล้วก็ดูครับ วิดีโอของเราจะเคลื่อนขนาดไหนครับ นะครับความเร็วในการเล่นมันก็จะช้าลงนะครับเพราะว่าตรงจุดนี้ครับห่างขึ้นนะครับ หรือเหมือนกันครับถ้าเราต้องการจะให้มันหดนะครับก็กด คลิกตัวแรกนะครับแล้วก็กดชิปตัวสุดท้าย ดังนั้นก็กด alternate ครับลากเข้าครับ อย่างนี้ครับมันก็จะทำให้การเล่นนะครับเร็วขึ้นนะครับลองมาเล่นดูนะครับ นี่ครับจะเห็นได้ว่าภาพกระพริบได้เร็วขึ้นครับอย่างนี้ครับก็เป็นเทคนิคครับ ที่ยูทูบเบอร์เขาใช้เพิ่มความสนุกสนานมีสีสันให้กับคลิปวิดีโอครับสำหรับนี้ครับก็เป็นการจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ